ว้าวว้าวว้าวทะลุล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยกับเพลงใหม่ขอ10หลักรักตลอดไป
ข้อหนึ่งพี่ต้องไม่เจ้าชู้ ข้อสองต้องไม่พูดมึงกู ข้อสามต้องไม่ทำร้ายหนู ข้อสี่พี่ต้องคอยใส่ใจ
เพลงดังฮิตติดชาร์ตอันดับหนึ่ง สาวๆร้องตามกันได้
หนึ่งพี่ต้องไม่เจ้าชู้ ข้อสองต้องไม่พูดมึงกู ข้อสามต้องไม่ทำร้ายหนู ข้อสี่พี่ต้องคอยใส่ใจ ข้อห้าพี่ต้องมันบอกรัก
สำหรับเพลงนี้นะจ๊ะเป็นเพลงแนวใหม่ ซึ่งพอฟังแล้วเนี่ยมันเป็นการผสมผสานระหว่างเพลงไทยแล้วก็เพลงแรปเข้าด้วยกัน
เพลงมีเนื้อหาที่สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ฟังแล้วติดหูสุดๆไปเลยค่ะ
เป็นเพลงแนวใหม่แปลกใหม่ที่ Grammy Gold ยังไม่เคยทำมาก่อน
ด้วยเมโลดี้ด้วยเนื้อเพลงนะคะ บวกกับลูกเอื้อนนะคะของพี่แป้งร่ำเองนะคะ แล้วก็แรปของพี่พีฮอตเนี่ยเราใช้คำว่าแตกต่างแต่ลงตัวดีกว่านะคะ
หลังจากที่ได้ดู MV นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่ดีนะฮะมุมมองภาพสวย
ก็คือ MV เพลงนี้มันแบบสุดปังมาก
ถ่ายทำในป่าทั้งเรื่อง คือดูยังไงก็ไม่รู้สึกเบื่อกับ MV เพลงเพลงนี้นะครับ
คือมันแปลกใหม่และไม่เหมือนใครดีค่ะ
จากกระแสคอมเมนต์นะคะ feedback เนี่ยต้องบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆจริงๆก็ขอแสดงความยินดีกับพี่แป้งร่ำด้วยนะคะ ขออวยพรให้พี่แป้งร่ำนะคะ ประสบความสำเร็จทั้งผลงานนี้แล้วก็ผลงานต่อๆไปที่จะมีออกมาให้แฟนเพลงได้รับชมนะคะ
ขอขอบคุณนะคะสำหรับ 5 ล้านวิวนะคะ ในเพลงขอ10หลักรักตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณนะคะพี่ๆทีมงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเพลงขอ10หลักรักตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ช่วยกันแชร์เพลงนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันฟังทุกๆวันนะคะ ยังไงก็ช่วยดันให้ถึง 6 ล้าน 7 ล้าน 8 ล้าน 9 ล้านวิว 10 ล้านวิวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แป้งร่ำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ข้อหนึ่งพี่ต้องไม่เจ้าชู้ ข้อสองต้องไม่พูดมึงกู ข้อสามต้องไม่ทำร้ายหนู ข้อสี่พี่ต้องคอยใส่ใจ